มาลุยกันต่อค่ำคืนนี้ 7 คู่จู๊ดดูบอลครับ จัดวิเคราะห์เจาะลึกก่อนใคร พร้อมแนวทางให้ได้ลุ้นให้ได้ตามเชียร์กันแล้วครับ กับทัศนคติบอลคืนนี้ จูจัดให้ไปที่โปรตุเกสครับค่ำคืนนี้เปิดลีกใหม่ประเดิมนัดแรกเลยนะครับ และต่อกันด้วยแชมเปี้ยนชิพอังกฤษเลยครับ นัดแรกของฤดูกาลเช่นกันเลยครับและยังไม่หมดเพียงเท่านี้เลยครับลุยกันยาวๆครับผมไม่ว่าจะเดนมาร์กซุปเปอร์ลีกหรือว่าไอร์แลนด์พรีเมียร์ดิวิชั่นแหละครับจัดมาให้ชุดใหญ่กันเหมือนเดิมนะครับส่งตรงทุกๆคืนครับและสำหรับแนวทางครับ VIP ของจูดพร้อมแจกทันทีใครสนใจทักทายไลน์จูดมาได้เลยนะครับและก่อนที่เราจะไปลุยกันต่อกลับมาดูผลงานของจูดเมื่อคืนนี้ และสรุปกิจกรรมทายสกอร์กันหน่อยนะครับสำหรับกิจกรรมทายสกอร์ครับคู่แรกกันเลยนะครับ PAOK เจอกับ Wolf Burger ครับในศึกยูโรปาลีกครับและคู่นี้เลกแรกจบด้วยการเสมอกันไป 0-0 เลยครับใครทายสกอร์คู่นี้ถูกครับรอรับรางวัลกับจูดได้เลยละครับส่วนใครที่ยังทายไม่ถูกเหมือนเดิมครับมีให้ได้ลุ้นกันทุกๆคืนกับกิจกรรมทายสกอร์ของจูดนะครับตามมาร่วมสนุกกันได้เลยพร้อมแจกรางวัลไม่อั้นครับส่วนในทางเมื่อคืนนี้ครับบวกเข้าวินกันไปแล้วครับแม้ว่าจะเป็นคู่ของ CFR Cluj เจอกับ Sporting Braga ครับที่จูจัดให้ไปที่สกอร์สูงแล้วครับและเป็น Sporting Braga ครับที่บุกเยือนเฉือนชนะไปก่อนครับ1-2 ด้วยกัน 3 ลูกร่วมเกินเลทพาเข้าวินกันไปแล้วครับส่วนคู่ต่อไปครับเป็นคู่ของ AEK Larnaca เปิดบ้านเจอกันลิเกียวอร์ซอครับคู่นี้จูจัดให้ไปที่ AEK Larnaca กันเลยละครับและพวกเขาก็ทำสำเร็จแล้วครับด้วยการชนะไป 4-1 ครับลีเกียวอร์ซอโดนใบแดงกันไปครับก็โดนลงโทษโดนยิงยับกันไปเลยละครับพาเข้าวินเต็มๆคู่นี้เช่นกันครับและคู่สุดท้ายที่เข้าวินกันไปครับอันเดอร์เลสเปิดบ้านเจอกับเชอริฟครับและเป็นอันเดอร์เลสที่จูจัดให้ครับและพวกเขาก็ทำสำเร็จชนะไปก่อนครับถึง 3-0 กันเลยพาเข้าวินเต็มๆอีกเช่นกันแหละครับสำหรับคู่นี้ครับเป็น3แนวทางแล้วครับที่บวกกันไปเมื่อคืนนี้กับคู่ VIP ของจูดส่วนอีก2คู่ครับที่ให้ไปน่าเสียดายครับไม่ว่าจะโนอาแล้วครับที่ทำได้แค่เสมอเท่านั้นกับลินคอน 1-1 ครับและ PAOK ครับเสมอกับ Wolf Burger 0-0 พลาดเป้าไป2แนวทางครับแต่ก็บวกเข้าวินมาถึง3คู่กันเลยทีเดียวใครตามกับแนวทางที่บวกเข้าไปเมื่อคืนนี้ครับยินดีกับทุกๆคนด้วยนะครับพาเข้าวินกันไปเต็มๆคำเหมือนเดิมและแนวทางดีๆแบบนี้ครับตามมาหาจูดได้เลยละครับในกลุ่มหลังบ้านละครับหรือ JD66 ครับพร้อมเสิร์ฟตรงทันทีส่วนคู่ธรรมดาเมื่อคืนนี้ครับก็ยังบวกเข้าวินมาเช่นกันละครับแม้ว่าจะเป็นมิชแลนด์ครับที่เอาชนะเฟรดิกซัตครับ1-3 พาเข้าวินเต็มๆและสกอร์สูงก็ด้วยแหละครับคู่นี้จัดไป2แนวทางครับหรือว่าคู่ของอาริสครับที่เจอกับ AEK เอเชนครับเสมอกันไป 2-2 คู่นี้บวกเข้าวินที่สกอร์สูงนะครับแต่กับการลุ้น AEK เอเชนพลาดเป้ากันไปครับและคู่ของโอลิมเปจ้าละครับที่เจอกับแอคนาเชียและเป็นแอคนาเชียละครับที่บุกยังเสมอ 0-0 พาเข้าวินกับราคารองมาละครับและสกอร์ต่ำก็ด้วยครับจัดไป2แนวทางคู่นี้ส่วนคู่ของอาเซรามาครับกับวาดุสน่าเสียดายครับอาเซรามาชนะไป 3-0 เจ๋ากันไปแล้วครับในเลท3ลูกเต็มๆพอดี สำหรับสกอร์สูงก็ไปไม่ถึงแล้วครับที่ 4 ลูกร่วมอีกนิดเดียวเท่านั้นเองแหละครับทำให้เมื่อคืนนี้ครับยังบวกเข้าวินกันมาเหมือนเดิมนะครับไม่ว่าจะคู่ VIP หรือว่าคู่ธรรมดากันก็ตามนะครับใครที่ตามและเข้าวินกันไปเมื่อคืนนี้ยินดีกับทุกคนด้วยนะครับส่วนใครที่พลาดเป้าไปเมื่อคืนนี้ครับเดี๋ยวแก้ตัวกันใหม่ครับเพราะวันนี้ครับมีจัดคืนทุนให้แน่นอนแล้วครับยังมีอีกหลายคู่ที่น่าสนใจจัดวิเคราะห์เจาะลึกให้ก่อนใครกับทัศนฟุตบอลของจู๊ดที่จะเสิร์ฟให้ทุกๆคืนครับโดยเฉพาะกับคู่ VIP ของจู๊ดตามมารับแนวทางกันได้เลยครับและสำหรับวันนี้จะมีคู่อะไรให้ได้ลุ้นให้ได้ลุยตามเชียร์กันต่อตามจู๊ดดูบอลมาได้เลยครับ และสำหรับคู่แรกคืนนี้ครับเปิดกันที่คู่ VIP ของจู๊ดกันเลยแหละครับและคู่นี้มีกิจกรรมทายสกอร์ให้ได้ร่วมสนุกกันด้วยนะครับที่เกมนี้ครับอยู่กันที่ลิกาโปรตุเกสกันก่อนเลยแหละครับเริ่มเตะเวลา 2:15 นาทีกับนัดแรกครับเปิดฤดูกาลใหม่กันเลยแหละครับเกมนี้และไปที่การเปิดบ้านของคาซาเปียครับที่ฤดูกาลที่แล้วพวกเขาจบอยู่อันดับที่ 9 ของลีกนะครับกลางตารางไม่เสี่ยงตกชั้นแต่เกมนี้ครับรับศึกหนักกันหน่อยแล้วครับเพราะเราเจอกับ Sporting Lisbon ครับแชมป์ลีกฤดูกาลที่ผ่านมาแล้วครับจบไปได้สวยแล้วครับคว้าแชมป์อีกสมัยหนึ่งได้สำเร็จแล้วครับ Sporting Lisbon และค่ำคืนนี้กลับมาลุยกันต่อแล้วครับเกมแรกกันเลยครับไปดูสภาพความพร้อมของทั้ง2ทีมกันหน่อยดีกว่านะครับเจ้าบ้านอย่างคาซาเปียครับค่ำคืนนี้คาดว่าจะมาในระบบ 3-4-3 ครับวางโคลิเดโอซันดิน่าคลาเซโนและเชเลมี่ลีโวลองเป็นสารประสานแดนหน้าล่าสกอร์ให้กับทีมโดยมีอิยาดโมฮัมเหม็ดคุมเชิงจากแดนกลางอีกทีครับส่วนทางด้าน Sporting Lisbon ครับคาดว่าจะมาในระบบ 4-4-2 นะครับใช้ตริงเกากับคอลาดฮาร์เดอร์ยืนเป็น 2 หัวหอกล่าสกอร์ให้กับทีมคืนนี้ครับโดยมีมอร์เทนยูเมนกับฮิเดมาสะโมริตะยืนคุมเชิงจากแดนกลางสร้างสรรค์เกมให้กับทีมอีกทีและด้วยเกมนี้ครับเป็นเกมแรกเปิดฤดูกาลกันเลยนะครับอย่างต้องลุ้นอย่างต้องเชียร์กันหน่อยนะครับนัดแรกค่ำคืนนี้ใครจะทำผลงานได้ดีกว่ากันครับแชมป์ลีกฤดูกาลที่ผ่านมาอย่างลิสบอนจะยังฟอร์มโหดเหมือนเดิมหรือเปล่าค่ำคืนนี้ครับตามเชียร์กันได้เลยและเลทคืนนี้ครับ Sporting Lisbon ครับเปิดมาให้ถึง 1.5 กันครับเกมนี้จะข้ามผ่านไปได้หรือไม่หรือจะเป็นคาซาเปียครับที่น่าลุ้นมากกว่านัดนี้จุดจัดแนวทางและจัดวิเคราะห์เจาะลึกให้กับทุกๆคนไว้แล้วล่ะครับและคู่นี้ครับยังมีกิจกรรมทายสกอร์ให้ได้ร่วมสนุกกันด้วยนะครับมาพิมพ์สกอร์ใต้คลิปข้างล่างกันได้เลยละครับและแค่ภาพส่งมาให้จูดที่ JD66 ครับใครทายถูกรอรับรางวัลกับจูดได้เลยมีแจกไม่อั้นละครับมูลค่ารวมกว่า 10,000 บาทครับมาเสี่ยงดวงกันดูก็ได้ละครับเพื่อจะถูกครับพร้อมแจกอยู่แล้วให้กับทุกๆคนที่มาร่วมสนุกกับจูดครับส่วนในทางการเข้าวินและทัศนะต่างๆครับเจอกันที่หลังบ้านได้เลยนะครับกับกลุ่มของจูดครับหรือกดลิงก์ใต้คลิปข้างล่างกันมานี่แหละครับแปะไว้ให้แล้วมาเจอกันได้ทุกๆคืนพร้อมแจกทุกการเข้าวินอยู่แล้วละครับแล้วเจอกันครับกับจู๊ดดูบอล ส่วนคู่ที่ 2 คืนนี้ครับไปลุยกันต่อที่แชมเปี้ยนชิพอังกฤษกันบ้างดีกว่าครับนัดแรกเปิดฤดูกาลเช่นกันและเกมนี้ครับเริ่มเตะเวลา 2:00 ตรงครับไปที่การเปิดบ้านของเบอร์มิงแฮมซิตี้ครับที่พวกเขาเลื่อนชั้นมาใหม่แล้วครับจากลีกวันคืนนี้ครับผมเตรียมเปิดบ้านเจอกับอิปสวิชทาวน์ครับที่เพิ่งตกชั้นมาจากพรีเมียร์ลีกครับคืนนี้มาประเดิมนัดแรกเลยแหละครับกับแชมเปี้ยนชิพอังกฤษใครจะทำผลงานได้ดีกว่ากันมาลุ้นกับจูดได้เลยครับในตอนนี้ครับให้เบอร์มิงแฮมเจ้าบ้านครับเปิดมาที่ 0.25 และมีค่าผลตอบแทนให้กับเจ้าบ้านเบอร์มิงแฮมมากกว่าด้วยนะครับ ส่วนสกอร์จบเกมอยู่ที่ 2.25 มีค่าผลตอบแทนให้กับสกอร์ต่ำมากกว่าเบอร์มิงแฮมเกมนี้ครับผมคาดว่าจะมาในระบบ 4-3-3 นะครับกับเกมแรกของฤดูกาลครับ พร้อมวางเดมาไลเกลเคซี่แอนเดอร์สันและเจสแตนฟิลด์เป็นสารประสานแดนหน้าล่าสกอร์ให้กับทีม โดยมีซึงโฮแพ็กยืนคุมเชิงจากแดนกลางอีกทีส่วนทางด้านอิปสวิชทาวน์ครับผมค่ำคืนนี้คาดว่าจะมาในระบบ 4-2-3-1 ครับ ใช้งานจอร์จเฮิร์ตยืนหน้าเป้าล่าตะข่ายให้กับทีมคืนนี้ และมีเจแดนพิโลส แซมมี่ซาโมดิก และแจ็คคลาร์กยืนเสริมเกมรุกจากแดนกลางอีกที และสำหรับเกมนี้ครับ เกมแรกของฤดูกาลครับ เจ้าบ้านอย่างเบอร์มิงแฮมครับ ฤดูกาลที่ผ่านมาในลีกวันของพวกเขาทำผลงานได้ดีกันมากๆเลยทีเดียวแล้วครับด้วยการคว้าแชมป์ลีกจากลีกวันครับเก็บสกอร์ไปได้ถึง 101 แต้มกันเลยทีเดียวแล้วครับนำห่างหลายๆทีมชนะกันมายาวๆและคืนนี้ครับผมได้เปิดบ้านก่อนด้วยนะครับกับผลงานอุ่นเครื่องก็ไม่ธรรมดาเช่นกันครับอาจจะมีพลาดกันไปบ้างนะครับแต่ก็ยังเก็บชัยชนะมาได้สวยครับในแต่ละทีมที่เจอไปครับ7นัดล่าสุดครับกับการอุ่นเครื่องชนะไป4แพ้3เกมคืนนี้เจอกับอิปสวิชทาวน์ครับที่ตกชั้นจากพรีเมียร์ลีกกันมาครับแบบไม่ต้องมีอะไรให้ลุ้นกันอยู่แล้วแต้มขาดกับทีมอื่นๆไปไกลแล้วครับเตรียมตกชั้นก่อนจบฤดูกาลไปหลายเกมเลยทีเดียวแล้วครับและมีเกมอุ่นเครื่องล่าสุดเท่านั้นแหละครับที่ผลงานดูดีกันมากๆครับกับการอุ่นเครื่องไป4นัดชนะทั้งหมดแต่ผลงานจากพรีเมียร์ลีกครับที่แพ้กันมายาวแบบนั้นแหละครับไม่ค่อยน่าไว้ใจกันอยู่แล้วมาเกมนี้ครับด้วยการเจอกันที่ผ่านมาของทั้ง2ทีมแชมเปี้ยนชิพอังกฤษฤดูกาลก่อนๆครับจบด้วยการเสมอกันไปหลายนัดแล้วครับและเป็นเบอร์มิงแฮมด้วยแหละครับที่เก็บชัยชนะไปได้มากกว่าครับในแต่ละเกมที่เคยเจอกันมามีช่วงหลังๆนี่แหละครับก่อนที่อิปสวิชทาวน์จะได้เลื่อนชั้นไปพรีเมียร์ลีกครับพวกเขาเปิดบ้านเอาชนะไปได้แล้วครับโดยสกอร์3-1 แต่กับการไปเยือนครับทำได้แค่เสมอกันไปเท่านั้นครับทำให้คืนนี้ครับกลับมาเจอกันอีกครั้งดูแล้วผลงานของเบอร์มิงแฮมครับมั่นใจอย่างชัดเจนครับและผลงานดีกว่ามากๆเลยทีเดียวแล้วครับและยังไงเกมแรกคืนนี้ครับอาจจะลุ้นยากกันหน่อยแล้วครับเพราะเป็นนัดแรกในการมาเจอกันค่ำคืนนี้แต่ถ้าจะให้ฟันธงเกมนี้ครับจูดก็ยังมองไปที่เจ้าบ้านอย่างเบอร์มิงแฮมอยู่ดีแล้วครับภาพรวมต่างๆพวกเขาดูดีมากกว่าครับอย่างน้อยคืนนี้เฉือนชนะได้สบายแล้วครับโดยภาษีแชมป์ลีกวันครับผมยังไงก็ไม่ธรรมดาแน่นอนคืนนี้อย่างยอดเยี่ยมเหมือนเดิมเก็บชัยชนะในบ้านได้แล้วครับกับเกมแรกจัดไปครับผมกับเบอร์มิงแฮมส่วนสกอร์จบเกมครับไปที่สกอร์สูงกันเลยมีจบ2-1 เกมนี้แล้วครับนัดนี้จัดไปครับประเดิมเกมแรกกับเบอร์มิงแฮมได้เลย มาต่อกันคู่ที่ 3 ครับ คู่นี้กลับไปที่คู่ VIP ของจูดกันหน่อยนะครับ ในคู่ที่ 2 ค่ำคืนนี้ครับคู่ VIP คู่นี้น่าสนใจเช่นกัน กับเดนมาร์กซุปเปอร์ลีกแหละครับที่คืนนี้เริ่มเตะเวลา 5 ทุ่มตรงครับ หรือ 4 ทุ่ม 59 นาทีในการเปิดบ้านของโคเปนเฮเกนครับที่ตอนนี้ขึ้นนำจ่าฝูงเป็นที่เรียบร้อยครับจาก 3 เกมที่ผ่านมาเก็บ 9 แต้มได้ครบพอดีแล้วครับและผลได้เสียก็ดูดีเลยทีเดียวแล้วครับตอนนี้ยิงไป 7 เสียไป 3 ครับส่วนทางด้านอาฮูสที่ต้องออกไปเยือนครับตอนนี้ตกไปอยู่อันดับที่ 11 แล้วล่ะครับจาก 3 เกมเก็บมาได้แค่ 2 แต้มเท่านั้นและยังเอาชนะใครไม่ได้เลยละครับทำได้แค่เสมอเท่านั้นแหละครับเกมนี้ออกไปเยือนโคเปนเฮเกนก็เตรียมรับศึกหนักกันหน่อยแล้วครับมาดูแผนกันก่อนดีกว่าครับสำหรับคู่นี้ครับเจ้าบ้านโคเปนเฮเกนครับคืนนี้คาดว่าจะมาในระบบ 4-2-3-1 พร้อมวางวิกเตอร์คลาสันครับยืนห้อยหน้าล่าสกอร์ให้กับทีม และมีจอร์แดนลาสันโมฮัมเหม็ดอายูนุซี่และโรเบิร์ตครับเป็นสามประสานจากแดนกลางปั้นเกมรุกให้กับทีมส่วนด้านอาฮูสครับมาในระบบ 3-4-3 ครับใช้โทเบียนเบช พาทิกมอร์เทนเซนและคริสเตียนอาร์นสตัตเป็นสามประสานแดนหน้าล่าสกอร์ในคืนนี้โดยมีนิโคไลโพรเซนช่วยปั้นเกมรุกจากแดนกลางให้กับทีมส่วนค่ำคืนนี้ครับจะจบกันแบบไหนครับกับการเจอกันของทั้ง2ทีมอาฮูสค่ำคืนนี้เป็นรองกว่าอยู่แล้วละครับแต่เลทที่เปิดมาก็ไม่ได้น้อยเลยทีเดียว1ลูกในตอนนี้แหละครับทำให้คืนนี้ต้องมาดูกันว่าเกมนี้จะเป็นยังไงจบกันแบบไหนและใครจะพาเข้าวินครับนัดนี้จุดจัดแนวทางไว้ให้อยู่แล้วละครับไม่ต้องห่วงกันเลยมารับคู่วีคู่นี้กันไปแล้วครับแค่ทักทายมาหาจูดครับที่ลิงก์ใต้คลิปข้างล่างกันได้เลยละครับทัศนะบอลคู่นี้พร้อมเจาะลึกให้ก่อนใครแล้วครับและเตรียมตัวบวกกันได้เลยและนอกเหนือจาก2คู่ค่ำคืนนี้ครับกับคู่วีของจูดยังมีคู่อื่นๆนอกรอบครับให้ได้ลุ้นกันอีกด้วยบอลชุดบอลเซตต่างๆแล้วครับก็จัดไปพร้อมเข้าวินทันทีครับเลือกคัดสรรกันได้เลยนะครับจูจัดให้อยู่แล้วแล้วมาเจอกันครับที่กลุ่มหลังบ้าน จบจาก2คู่ VIP กันไปแล้วละครับและคู่นี้ยังอยู่กันที่เดนมาร์กซุปเปอร์ลีกครับในคู่ที่4ค่ำคืนนี้เริ่มเตะเวลา 01:00 ตรงนะครับรอบดึกกันหน่อยแล้วครับที่เกมนี้ครับเป็นนัดที่4ของฤดูกาลเช่นกันและไปที่การเปิดบ้านของ วีบอกครับที่ตอนนี้พวกเขาอยู่อันดับที่9ของลีกครับมี3แต้มเตรียมเปิดบ้านค่ำคืนนี้เจอกับทีมเยือนอย่างชอนเดอร์จิสเก้ครับที่นำอยู่อันดับที่7ครับมี4แต้มด้วยกันเลทนั้นนี้ครับผมให้ วีบอกครับเปิดมาที่ 0.5 และมีค่าผลตอบแทนให้กับเจ้าบ้าน วีบอกมากกว่าครับแต่ไม่แตกต่างกันส่วนสกอร์จบเกมอยู่ที่3ลูกครับมีค่าผลตอบแทนให้กับสกอร์สูงมากกว่าแวะมาดูแผนกันหน่อยครับค่ำคืนนี้วีบอกเจ้าบ้านครับคาดว่าจะมาในระบบ 4-3-3 ครับใช้จามี่จาลาวคาซูดอโนซิเกอเมนตาและชาลีฮอนมันเป็นสามประสานแดนหน้าล่าสกอร์ให้กับทีมคืนนี้ครับโดยมีเจเป้กอนนิ่งครับคุมเชิงจากแดนกลางอีกที่ส่วนทางด้านทีมเยือนอย่างชอนเดอร์จิสเก้ครับมาในระบบ 3-4-3 ครับวางอเล็กซานเดอร์ลุงแมทธิวฮอปปี้และอัตตีฮีเซนี่เป็นสามประสานแดนหน้าล่าสกอร์ในค่ำคืนนี้ครับและมีแอนเดรียสออกกีเซนคอยประสานเกมรุกจากแดนกลางกันอีกที่กับเกมนี้ครับถ้าเทียบกับผลงานที่ผ่านมาครับถือว่าไม่แตกต่างกันมากครับไล่กันไม่ห่างกันเลยทีเดียวสำหรับทั้ง2ทีมทั้งคู่ครับผมจากฤดูกาลที่แล้วตกไปเล่นอยู่ในรอบแบ่งกลุ่มหนีตกชั้นกันทั้ง2ทีมเลยครับและก็จบอันดับรอดมาได้พอดีพร้อมๆกันเลยนะครับไล่ๆกันมาเกมนี้ครับผมมาเจอกันเป็นนัดแรกของฤดูกาลครับในเกมที่4วีบอกครับผมเปิดบ้านก่อนค่ำคืนนี้ครับโดยผลงาน3เกมแรกครับที่พลาดแพ้ไป2นัดติดทั้งเจอกับโคเปนเฮเกนครับกับการเปิดบ้านและไปเยือนน้องใหม่อย่างโอเดนเซ่ครับแต่ล่าสุดครับผมกลับมาทำผลงานได้สวยงามเลยทีเดียวแล้วครับและถือว่าดีมากๆครับที่ออกไปเยือนบรอนบี้ครับบุกชนะถึง0-2 เรียกความมั่นใจมาได้เยอะเลยทีเดียวแล้วครับกับเกมนี้ ส่วนทางด้านชอนเดอร์จีสเก้ครับ 3 เกมแรกผลงานดูดีกว่ากับนัดแรกครับยันเสมอกับอาฮูสไว้ได้ครับและล่าสุดเปิดบ้านเจอกับนอร์ทแลนด์ก็บุกชนะไปได้อีกด้วยครับแต่กับเกมที่ชนะหรือยันเสมอมาได้ทั้งหมดในตอนนี้ครับเป็นการเปิดบ้านทั้งหมดเลยละครับมีเกมเยือนแล้วครับที่อาการหนักมากๆตอนนี้ครับด้วยการไปเยือนมิชแลนด์พ่ายแพ้ไปถึง 6-2 กันเลยทีเดียวแล้วครับขนาดวีบอกครับเปิดบ้านเจอกับแชมป์ลีกอย่างโคเปนเฮเกนยังแพ้แบบสูสีมากๆแล้วครับแค่ 2-3 เท่านั้นเองและด้วยการเจอกันที่ผ่านมาครับวีบอกเหนือกว่าอยู่แล้วด้วยแล้วครับ10 เกมในการเจอกันไม่เคยแพ้ให้กับชอนเดอร์จิสเก้เลยชนะไป 6 เสมอ 4 ครับยิงเกมเปิดบ้านจากฤดูกาลก่อนๆครับเอาชนะชอนเดอร์จิสเก้ไปได้ตลอดนะครับทำให้คืนนี้กลับมาเปิดบ้านด้วยความมั่นใจครับกับเกมล่าสุดที่เพิ่งไปเยือนบรอนบี้และชนะมาได้ครับนัดนี้ก็ไม่น่าจะพลาดเช่นกันแล้วครับที่พวกเขาจะเก็บชัยชนะและเก็บ 3 แต้มในบ้านค่ำคืนนี้เกมนี้เลยฟันธงครับให้กับวีบอกไปเลยละครับกินขาดสบายๆพร้อมผ่าเข้าวินเกมนี้จบสวยอยู่แล้วกับวีบอกครับส่วนสกอร์จบเกมให้ไปที่สกอร์สูงกันเลยครับค่ำคืนนี้ 3 ลูกรวมจบ 2-1 สกอร์เดิมๆครับที่เคยเจอกันมาผ่าเข้าวินได้สบายแล้วครับวีบอกและสกอร์สูงจัดไปครับ มาต่อกันคู่ที่ 5 แล้วครับคู่นี้ยกย้ายลีกกันหน่อยแล้วกันนะครับเวลา 01:45 นาทีครับสำหรับคู่นี้ไปกันที่ไอร์แลนด์พรีเมียร์ดิวิชั่นกันบ้างแล้วครับที่เกมนี้ครับเป็นนัดที่ 27 ของฤดูกาลกันแล้วและคืนนี้ครับไปที่การเปิดบ้านของเดลี่ซิตี้ครับตอนนี้พวกเขานำอยู่อันดับที่ 3 ของลีกมี 41 แต้มครับเตรียมเปิดบ้านคืนนี้เจอกับคอกซิตี้ที่ยังติดอยู่ท้ายสุดของลีกกันเหมือนเดิมอันดับที่ 10 ครับมี 18 แต้มกันเท่านั้น เรทนัดนี้ครับผมให้เดลี่ซิตี้ครับเปิดมาที่ 1.25 และมีค่าผลตอบแทนให้กับเจ้าบ้านเดลี่ซิตี้มากกว่าด้วยครับส่วนสกอร์จบเกมอยู่ที่ 2.5 และมีค่าผลตอบแทนให้กับสกอร์สูงมากกว่าแต่ไม่แตกต่างกันมากครับทั้ง 2 แนวทางเลยมาดูแผนกันต่อครับผมเดลี่ซิตี้คืนนี้ครับเจ้าบ้านมาในระบบ 5-4-1 ครับใช้เลียมบอยส์เหมือนเดิมครับยืนห้อยหน้าล่าสกอร์และวางไมเคิลดัฟฟี่ดิโปอาคินเยมี่และคลาร์กวินเชสเตอร์คอยปั้นเกมรุกจากแดนกลางให้กับทีมส่วนทางด้านคอกซิตี้ครับมาในระบบ 4-3-3 ครับวางชอนแม็กไกวโจชัวฟิตเพทริกและอเล็กซ์โนแลนเป็นสามประสานแดนหน้าล่าสกอร์ให้กับทีมครับโดยมีลอรี่ฟิลี่ยืนคุมเชิงจากแดนกลางให้กับทีมเกมนี้ครับเดลี่ซิตี้ครับได้กลับมาเปิดบ้านของตัวเองกันอีกครั้งแหละครับจากที่ลุยเกมเยือนมาหลายเกมติดต่อกันที่ผ่านมาหานัดล่าสุดของพวกเขาครับผลงานค่อนข้างย่ำแย่ด้วยแหละครับกับเกมนอกบ้านส่วนใหญ่ครับที่ชนะในบอลถ้วยได้แค่นัดเดียวเท่านั้นครับที่เหลือกับเกมในลีกอีก 3 นัดที่ออกไปเยือนเอาชนะใครไม่ได้เลยละครับพลาดแพ้แล้วก็เสมอกันไปค่ำคืนนี้ครับได้กลับมาเปิดบ้านครับพร้อมกับผลงานเกมเหย้าที่ทำได้ดีกันมาตลอดอยู่แล้วละครับอาจจะไม่ได้ชนะกันทุกเกมแต่ก็ส่วนใหญ่ละครับที่เก็บชัยชนะไปได้และยิงยับกันมาได้อีกด้วยละครับคืนนี้ก็ยิงได้เปรียบมากกว่าละครับน่าจะเรียกคืนฟอร์มกลับมาได้ไม่ยากเพราะด้วยเกมนี้ครับเจอกับคอกซิตี้แหละครับที่พวกเขาเป็นทีมท้ายตารางในตอนนี้กันอยู่แล้วกับผลงานที่ค่อนข้างย่ำแย่มากๆครับ ล่าสุดกระผมอาจจะเก็บชัยชนะมาได้แล้วครับในการเปิดบ้านเจอกับเกาเวและรายการบอลถ้วยอีก1นัดครับแต่กับเกมอื่นของพวกเขาพลาดแพ้กันเกือบทุกนัดกันเลยแหละครับและคืนนี้ยังต้องออกไปเยือนกันอีกด้วยยิ่งเสียเปรียบมากกว่าเดิมและด้วยการเจอกันที่ผ่านมาครับผมก็พลาดแพ้กับเดลี่ซิตี้กันมาตลอดอยู่แล้วละครับ10 นัดที่เคยเจอกันมาครับผมเดลี่ซิตี้เอาชนะไปทั้งหมด9เกมจบด้วยการเสมอแค่1นัดเท่านั้นไม่ว่าจะเกมเหย้าหรือเกมเยือนเอาชนะคอกซิตี้ได้ตลอดครับอาจจะไม่ได้ยิงกันเยอะมากมายเท่าไหร่นะครับแต่ก็พาบวกเข้าวินมาได้อยู่เรื่อยๆแหละครับทำให้คืนนี้ครับผมด้วยฟอร์มของเดลี่ซิตี้ที่ฤดูกาลนี้ครับถือว่าเดือดกันสุดๆครับเกมนี้เชื่อว่าพวกเขากลับมาเปิดบ้านทำผลงานและยิงดุยิงเดือดได้มากกว่าเดิมแน่นอนครับฤดูกาลนี้คอกซิตี้ผลงานออกทะเลไปไกลเกมนี้ครับฟันธงอิ่มๆกินสบายครับให้กับเดลี่ซิตี้กันไปเลยส่วนสกอร์จบเกมครับไปสกอร์สูงไม่ต้องห่วงครับค่ำคืนนี้3ลูกรวมค่ำคืนนี้อย่างไงก็ไปถึงและเกินแน่นอนครับเดลี่ซิตี้และสกอร์สูงจัดเข้าวินได้เลย มาถึงคู่ที่ 6 กันแล้วละครับยังอยู่กันที่ไอร์แลนด์พรีเมียร์ดิวิชั่นกันอีก 1 คู่ครับคู่นี้เริ่มเตะเวลาเดียวกันครับ ตี 1:45 นาทีกับการเปิดบ้านของดร็อกเฮดาครับที่ตอนนี้พวกเขาอยู่อันดับที่ 4 ของลีกครับมี 41 แต้มเท่ากับเดลี่ซิตี้เตรียมเปิดบ้านค่ำคืนนี้เจอกับวอเตอร์ฟอร์ดครับที่ตามมาอยู่กลางตารางแล้วครับอันดับที่ 7 มี 33 แต้มด้วยกันเดทคืนนี้ครับให้ดร็อกเฮดาครับเปิดมาที่ 0.25 เท่านั้นนะครับและมีค่าผลตอบแทนให้กับทีมเยือนอย่างวอเตอร์ฟอร์ดมากกว่าครับแต่ไม่แตกต่างกันส่วนสกอร์จบเกมอยู่ที่ 2.25 มีค่าผลตอบแทนให้กับสกอร์ต่ำมากกว่ามาดูแผนกันต่อครับด็อกเฮดาค่ำคืนนี้คาดว่าจะมาในระบบ 4-3-3 ครับวางแดคาริม ดารามากี้และโทมัสโอลูวาเป็นสามประสานแดนหน้าล่าสกอร์ในคืนนี้ครับและมีไลอันเบรแนนยืนคุมเชิงจากแดนกลางอีกที่ส่วนทางด้านวอเตอร์ฟอร์ดครับทีมเยือนคืนนี้มาในระบบ 3-4-2-1 ครับใช้ทอมมี่โลเนอร์แกนเป็นหน้าเป้าล่าสกอร์ให้กับทีมแล้วครับและมีเพแดกอาร์มอนกับโคแนนนูแนนเสริมเกมรุกจากด้านหลังให้กับทีมครับสำหรับเกมนี้ครับที่ผ่านมาเจ้าบ้านอย่างดร็อกเฮดาครับล้มลุกคลุกคลานมาอยู่หลายเกมกันเลยทีเดียวแล้วครับที่พลาดแพ้ไป2นัดเสมออีก4ชนะได้2เกมเท่านั้นจาก7เกมก่อนหน้านี้ครับแต่ล่าสุดกลับมาทำผลงานได้ดีขึ้นกว่าเดิมครับถือว่าทิศทางตอนนี้ไปได้สวยกันเลยทีเดียวแล้วครับที่3เกมล่าสุดเก็บชัยชนะมาได้ทั้งหมดครับเป็นเกมในลีก2นัดแล้วก็บอลถ้วยอีก1เกมครับชนะต่อเนื่องครับถึงจะไม่ได้ยิงยับอะไรมากครับกับเกมในลีกแต่ก็เก็บ3แต้มและผ่าเข้าวินมาได้ครับล่าสุดออกไปเยือนโบฮีเมียนเฉือนชนะมาอีก0-1ด้วยครับส่วนทางด้านวอเตอร์ฟอร์ดครับล่าสุดมาพลาดแพ้กับเซนต์แพทริกขาบ้านของตัวเอง0-2ครับจากที่3เกมก่อนนั้นนะครับพวกเขาทำผลงานได้ดีเลยทีเดียวนะครับกับเกมลีกที่บุกเอาชนะกาเวไปถึง2-4และเปิดบ้านเจอกับคอกซิตี้ครับก็ชนะอีก2-0ครับบอลถ้วยก็ชนะยิงยับกันไป พร้อมบวกเข้าวินกันมาครับแต่กับเกมล่าสุดดูไม่น่าไว้ใจอีกแล้วละครับได้ต้องออกไปเยือนทีมหัวตารางอย่างร็อกเฮด้ากันอีกครับเพราะก่อนหน้านี้ครับผลงานของวอเตอร์ฟอร์ดครับค่อนข้างย่ำแย่กันเลยทีเดียวแล้วครับพลาดแพ้กันไปเป็นส่วนใหญ่ครับถึงร็อกเฮด้าครับจะมีฝืดไปบ้างแต่พวกเขาก็ยังเสมอมาได้มากกว่าครับยังเป็นทีมที่แข็งแกร่งและเหนียวแน่นและด้วยการเจอกันที่ผ่านมาของทั้ง2ทีมครับมีหลายช่วงเวลาแล้วครับที่วอเตอร์ฟอร์ดครับชนะต่อเนื่องกันไปแต่ช่วงการเจอกันล่าสุดที่ผ่านมาครับเป็นร็อกเฮด้าครับที่ผลงานดูดีกว่าครับยิงการเปิดบ้านครับที่เก็บชัยชนะไปได้ครับแม้การไปเยือนจะทำได้แค่เสมอเท่านั้นก็ตามนัดแรกของฤดูกาลนี้เช่นกันครับเสมอกันไปก่อน 2-2 ครับแต่คืนนี้กับการมาเปิดบ้านของพวกเขาเชื่อว่ากลับมาทำผลงานได้ดีแน่นอนครับยิงเกมล่าสุดบุกเยือนเอาชนะโบฮีเมียนกันมาแล้วคืนนี้ยิ่งมั่นใจได้มากกว่าเดิมค่ำคืนนี้เลยเปิดมาสูสีกันอีกด้วยนะครับแค่ 0.25 เท่านั้นทำให้เกมนี้ครับจูดมองไปที่เจ้าบ้านอย่างร็อกเฮด้ากันเลยคืนนี้เปิดบ้านได้เปรียบมากกว่าอยู่แล้วนะครับและการเก็บ3แต้มค่ำคืนนี้ครับเพื่อแซงเดลี่ซิตี้ให้ได้ครับทำให้คืนนี้ไม่พลาดแน่นอนแล้วครับนัดนี้จะไปเลยกับร็อกเฮด้ามีจบ2-1ครับสกอร์สูงก็น่าลุ้นอีกด้วย3ลูกยังไงก็ไปถึงแน่นอนครับ และมาถึงคู่สุดท้ายครับผมคู่ที่ 7 ในค่ำคืนนี้ครับปิดท้ายกันที่ตุรกีซุปเปอร์ลีกกันหน่อยดีกว่าครับกับนัดแรกเปิดฤดูกาลแล้วครับที่คืนนี้เดือดกันอย่างแน่นอนและเกมนี้ครับเป็นการเปิดบ้านของกาซีอันเตฟแล้วครับที่คืนนี้ครับนัดแรกก็รับศึกหนักกันเลยแหละครับเพราะต้องเจอกับทีมเยือนอย่างกาลาตาซารายแชมป์ลีกฤดูกาลที่ผ่านมาแล้วครับคืนนี้ตึงมือพวกเขากันแน่นอนแล้วครับแต่เกมนี้ใครจะพาเข้าวินได้สำเร็จและเก็บ3แต้มแรกไปได้ครับตามมาลุ้นกับจูดกันได้เลยและเลทคืนนี้ครับเปิดให้กาลาตาซารายครับออกไปเยือนต่ออยู่ที่ 1.5 กันเลยแล้วครับและมีค่าผลตอบแทนให้กับทีมเยือนกาลาตาซารายมากกว่าด้วยครับแต่ไม่แตกต่างกันส่วนสกอร์จบเกมอยู่ที่ 3.25 มีค่าผลตอบแทนให้กับสกอร์สูงมากกว่าแวะมาดูแผนคืนนี้กันหน่อยดีกว่าครับกับนัดแรกของทั้ง2ทีมครับเจ้าบ้านอย่างกาเซียนเตฟครับคืนนี้คาดว่าจะมาในระบบ 4-2-3-1 ครับพร้อมวางอิมานูเอลโบเตงยืนห้อยหน้าเป้าล่าสกอร์ให้กับทีมและมีเดยันซอเลสกูอเล็กซานดรูแม็กซิมและแคสเปอร์คอสโลสกี้คอยปั้นเกมรุกจากแดนกลางให้กับทีมส่วนทางด้านกาลาสลายค่ำคืนนี้ครับตัวใหม่หลายตัวเลยทีเดียวเลยครับและคืนนี้ครับว่าจะมาในระบบ 4-2-3-1 เช่นกันครับโดยใช้งานวิกเตอร์โอซิเมนยืนห้อยหน้าล่าสกอร์คืนนี้ครับเป็นเกมแรกเลยนะครับและมีนิโคโลซานิโอโลโลลันซาวไลและลีลอยซาเน่ครับตัวนี้มาจากบาเยิร์นกันเลยนะครับส่งตรงถึงกาลาสลายค่ำคืนนี้ออกสตาร์ทเกมแรกปั้นเกมรุกจากแดนกลางให้กับทีมเกมนี้ครับผมถือว่าน่าสนใจมากๆครับกาลาสลายครับแชมป์ลีกล่าสุดนี่แหละครับฤดูกาลนี้รวมตัวทีมงานหน้าใหม่ได้อย่างน่าสนใจมากๆครับไม่ว่าจะเป็นอิสมาเอลยาคอบหรือวิกเตอร์โอซิเมนเลยแหละครับจากนาโปลีแหละครับตัวนี้ตัวเด็ดเลยทีเดียวแต่ก็โดนปล่อยยืมตัวกันมาแล้วครับหลังๆเจ็บเยอะไปหน่อยแหละครับและยังมีลีลอยซาเน่ครับผมจากบาเยิร์นมิวนิกครับที่ได้ตัวมาแบบไม่มีค่าตัวด้วยแหละครับถือว่าน่าสนใจม มากๆเลยทีเดียวแหละครับกับการเสริมทัพของพวกเขาในฤดูกาลนี้ ถึงแม้จะไม่มีเฟร์นันโดมุสเลล่าผู้รักษาประตูมือหนึ่งของทีมครับที่ย้ายออกไปแล้วก็ตาม แต่ทีมระดับกลาสลายครับค่ำคืนนี้ก็ดูจะไม่มีปัญหาอะไร กับการเสริมทัพที่หวาดเสียวทั้งลีกกันแบบนี้แหละครับในขณะที่กาซีอันเตฟครับพวกเขาต้องเจองานหนักก่อนเพื่อนเลยละครับการเสริมทัพก็ไม่มีอะไรมากครับไม่มีอะไรหวือหวาครับมีเควินโรดิเกสครับผมจากคาซิมปาซาที่เมลีกเนี่ยแหละครับที่ย้ายตัวมาแบบไม่มีค่าตัวครับที่เหลือก็ยังหน้าเดิมๆมาเกมนี้ครับผมด้วยผลงานที่ผ่านมาของพวกเขาครับน่าเป็นห่วงกันอยู่แล้วแหละครับฤดูกาลก่อนหน้านี้ครับก็ถือว่าอาการหนักกันมากๆครับแม้จะเอาตัวรอดมาได้แล้วครับก็เกือบตกชั้นกันอยู่เหมือนกันจบอันดับที่ 14 ของลีกกันไปแล้วครับเกมอุ่นเครื่องก็ไม่มีอะไรหวือหวากันอยู่แล้วละครับในขณะที่ทีมเยือนอย่างกาลาสลายครับผมผลงานของพวกเขาไม่พลาดแพ้ใครเลยเหมือนเดิมครับเกมอุ่นเครื่องล่าสุดครับมีเสมอนัดเดียวที่เหลือชนะมาได้ทั้งหมด ผลงานจากฤดูกาลก่อนหน้านี้ครับผมก็ชนะกันมายาวๆครับแม้ช่วงต้นฤดูกาลและกลางซีซั่นจะพลาดแพ้กันไปนิดๆหน่อยๆก็ตามครับแต่สุดท้ายก็เร่งเครื่องจนคว้าแชมป์ลีกได้สำเร็จนี่แหละครับและคืนนี้ยังเสริมทัพอย่างดุเดือดกันอีกด้วยครับทำให้เกมนี้ยิ่งน่าสนใจมากๆครับโดยการเจอกันที่ผ่านมาก็เอาชนะกาเซียนเตฟมาได้ตลอดอยู่แล้วละครับในการเจอกันยิงยับกันไปหลายเกมอีกด้วยทำให้คืนนี้ครับผมยังไงก็กินขาดครับกับทีมเยือนอย่างกาลาตาสลายครับคืนนี้ฝันจงให้กับพวกเขากันไปเลยครับประเดิมเกมแรกครับผมบุกยิงยับไม่มีถอยอยู่แล้วทีมตอนนี้ครบเครื่องกันมากๆครับยังไงคืนนี้ก็จัดหนักมีจบสกอร์สูงได้อีกด้วยแล้วครับ4ลูกรวมยังไงก็มีให้เห็นครับคืนนี้จบ1-3 กินอิ่มไปเลยครับกับกาลาตาสลายและสกอร์สูงจู๊ดดูบอลจัดให้ครับ และก็จบไปแล้วทั้งหมด 7 คู่เหมือนเดิมแล้วครับ อย่าลืมนะครับ 2 คู่วีของจูดพร้อมเสิร์ฟเข้าวินทันที แค่ทักทายมาหาจูดแล้วครับในช่องทางข้างล่างใต้คลิปแล้วครับแปะไว้ให้แล้วละครับ มีคู่อื่นๆอีกมากมาย พร้อมทัศนคติบอลต่างๆครับเจาะลึกไว้ให้อยู่แล้วละครับ แนวทางดีๆจูดพร้อมเสิร์ฟให้แค่มาเป็นทีมด้วยกันมาเป็นครอบครัวเดียวกันเท่านั้น ส่งตรงถึงมือให้ทุกๆคืน ส่วนคู่จับเวลาคืนนี้ครับเดี๋ยวทวนให้อีกรอบครับคู่แรกกันเลยละครับที่แชมเปี้ยนชิพอังกฤษเบอร์มิงแฮมซิตี้ครับเปิดบ้านเจอกับอิปสวิชทาวน์คู่นี้จะไปกับเบอร์มิงแฮมนะครับแชมป์ลีกวันครับผมที่เพิ่งเลื่อนชั้นมาแบบฟอร์มสวย เกมนี้เปิดบ้านยังจบสกอร์ได้เหมือนเดิมอิปสวิชทาวน์ตกชั้นมาครับยังไม่น่าไว้ใจ หรือจะไปสกอร์สูงก็ได้ละครับ3ลูกรวมเข้าวินอยู่แล้วละครับและคู่ที่ 2 ครับผมวีบอกเปิดบ้านเจอกับชอนเดจิสเก้คู่นี้ไปกับวีบอกเจ้าบ้านกันเลยละครับช่วงนี้ฟอร์มกำลังเดือดฟอร์มกำลังมาครับนัดนี้เปิดบ้านยิ่งมั่นใจมากกว่าเดิมเก็บอีก 3 แต้มครับพร้อมชนะและผ่าเข้าวินหรือจะไปกับสกอร์สูงก็ได้แล้วครับ3ลูกรวมมีให้เห็นอยู่แล้วละครับและคู่ที่ 3 ครับไอร์แลนด์พรีเมียร์ดิวิชั่นเดลี่ซิตี้เปิดบ้านเจอกับคอกซิตี้เกมนี้ไปกับเดลี่ซิตี้กันเลยละครับเกมเปิดบ้านของเขาโหดกันอยู่แล้วคืนนี้พร้อมถล่มยับยับครับกี่ลูกก็พาไปถึงสกอร์สูงก็ลุ้นได้อีกด้วยและคู่ที่4ครับดร็อกเฮด้าเปิดบ้านเจอกับวอเตอร์ฟอร์ดครับคู่นี้อาจจะมีสูสีกันหน่อยแต่เป็นดร็อกเฮด้าครับที่คืนนี้เปิดบ้านชนะได้แน่นอนครับเกมนี้ก็สกอร์สูงเช่นกันครับ2-1 เฉือนชนะกันไป และคู่สุดท้ายครับไปที่ตุรกีซุปเปอร์ลีกกาเซียนเตฟเปิดบ้านเจอกับกาลาตาซารายเกมนี้ครับผมยังไงก็เป็นทีมเยือนอย่างกาลาตาซารายอยู่แล้วละครับที่น่าลุ้นมากกว่าครับแชมป์ลีกอย่างพวกเขาละครับและฤดูกาลนี้ยังเสริมทัพมาอย่างโหดหินอีกด้วยละครับเกมนี้ยังไงก็บุกยับยิงถล่มได้แน่นอนแล้วครับคืนนี้ดูยังไงก็ไม่มีปัญหาครับประเดิมนัดแรกของฤดูกาลเก็บชัยชนะ3แต้มพร้อมยิงยับกันไปหรือจะไปกับสกอร์สูงก็ได้อีกเช่นกันครับ 3-4 ลูกรวมยังไงก็ไปถึงคู่นี้ครับและทั้งหมดนี้ครับก็เป็นแนวทางของจู๊ดในค่ำคืนนี้ครับที่จัดวิเคราะห์เจาะลึกให้ก่อนใครแหละครับและมีทัศนะบอลต่างๆครับพร้อมเสิร์ฟให้แบบนี้ทุกๆคืนครับชอบคู่ไหนถูกใจแนวทางอะไรจัดเข้าวินกันได้เลยครับแต่อย่าลืมคู่วีของจู๊ดนะครับที่พร้อมเสิร์ฟให้ได้เข้าวินกัน VIP ต่างๆครับมีอีกหลายคู่กันเลยทีเดียวในกลุ่มหลังบ้านครับแค่ทักทายจู๊ดมาเท่านั้นแหละครับในลิงก์ใต้คลิปข้างล่างแหละครับเดี๋ยวจัดชุดใหญ่ไปให้เลยครับพร้อมเสิร์ฟตรงถึงมือทุกๆคืนและก่อนที่เราจะกลับมาเจอกันใหม่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้จู๊ดดูบอลด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ครับกับจู๊ดดูบอลพร้อมเสิร์ฟทุกการเข้าวิน